สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ในเช้าวันอังคารสายๆของวันนี้เรามาอยู่กับหัวหน้าจร๊ยและเจ้าเกษตรพัฒนา ช้างน้อยหงอดหงอด โอ้แต่จร๊ย แปวแตรกิมดังโน
ก็ด้วย
ยกมาโมลเมื่อแต่นะ เออเมียนเตรเฮ้ยมันดังยังหน้าจ่อดาวใจตู้
อุดเลย อุดเลย
กูจะเปลี่ยนแบบเจ้าปิง
ก็ทิ้งลิกเตรนี่
ไอ้ก็ลิกเตรใจเดี๋ยวนะ ก็มีเมียนหอยไอ้ก็เตราแต่เธอ
เอ๊ติ้งติ้งติ้งอ่ะตัวตัดโม นี่ไม่อ่ะตัวตัดเตร ยี่สิบปีมาเลย
อ่ะ
นี่นี่
วันนี้หัวหน้าจร๊ยมา
เลย
มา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 ช่วยมาช่วยน้อง เอ้ นี่น้องโฮนะคะทุกคนค่ะ น้องโฮคนขับรถเกี่ยวที่เคยขับคู่กันกับหัวหน้าจร๊ยในคลิปก่อนเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้เนาะสองปี เมื่อสองปีที่แล้ว นี่ วันนี้เขาจะมาขับเจ้าช้างน้อย คิวตระแงคันนี้นะคะทุกคน เออ งานบ่เฮ็ด ยางเลาะค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้หัวหน้าโจรยพาดเลาะ โอ้
มีราที่เจเราลูกคุณตาปาตาปา
<laughs> ลวกก้อนจะแก้มวยดับบ้าน ลวกก้อนจะแก้มวยดับบ้าน มาตู้ดับบ้านแต่ใช่เหรอโอ้
ตาปาไม่ปรำล้มตะลุมัน
เอาปรำปรำดมกันตะลวกนะ ส้มส้มฟรีก็แต่อ้อยเลย
เจลอง โฆษณาเลือกเจว่า
ลวกก้อน
คุณเจเริ่มต้นที่สิบบาท
<laughs> อะไรอะไรสนจัด
เติมตึกเลยนี่
สนจัดก้นจะแก้เลย
เติมตึกเติมมวยให้
เติมเติมมาเติมเติม เติมแบบว่าให้คือโยกกันหนึ่ง
เบอร์มือออยเลยเบอร์มือออยเลย
เอาแต่กินข่าวมาให้ยังน่ะนี่ฮะ
ไอ้ ว้าว
หัวแม่ก็ยังเหลือเด้
ดู
เอาออกมาว่า
เอา ลูกน้อง โอเคอะไรโทรหาลูกน้อง
พี่น้องเอ้ย เจ้าเบิงเจ้าเบิง พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ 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 เบ้ย หัวหน้าโจรย โพดละวะโพดละอุ้ย
ไอโอตตี
นี่
มีกระโตปะ
แต่จรอยก็สนจัดโอ้ย
มีกระโต เด็กโตไหน เฮ้ยรถลำจูด้วยลำจู
ผมยังเมียนะนี่คือเรื่องโคตรนะ
เห็นคุณตาถืออะไรมาแวบๆเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ บาด
มากินข้าว มากินข้าวเที่ยงพอดีเลย
ตอนนี้สี่โมงสี่ครึ่งแล้วทุกคนปลาไหล ปลาไหลบอกใจซ้ำแขนจะพึ่งไปเด้ปาดสิเท่าอีพออีแม่เอ้ย หัวหน้าจรอยบันนี้คือหมานแท้เนาะ ฮะ คือหมานแต่ว่า ปากหาย่างหาของกินเนี่ยปากนี่ก็ได้ไปสร้างน้อยเทอร์โบ โลโซโก้รู้สันนะ
รูปรับมาตา
เสื่อมตัดลงห้าลงโอยติด๊
เอะ
ฮะตา
เมียนตางซูน
เตนูหอยเองก็มาโจรของเองอ้อยรุย
รถแดง
รุยรุยเองก็สิเนเองก็บ้านห้าบ้านโอยตู โอ้ เธอโอยเจ๊ติ๋วดาเอ้ย ปาด อะไรแม่ ฮะ โอ้
เรียนตู้เลย ฮะ
เอ๊ะดิ่ง จูโอ้ยเวียมือตูตุ๊กละเลิงเจนี่
นะ
เลด แล้วย่างสนอมตุ๊กละเลิงเจ
ทางเลี่ยงไงว่าถ้าเราเลิกเลี่ยงนี่
ตาของลางเลี้ยง ลางเลี้ยงแต่ว่าไม่เลิกจักทีเลย
ที่บารุดี
สิบายรุยเด็ก คือตัวบ้านเลี้ยง กินข้าวแล้วนอนนะสีบายรุยเดนี่
เออ
กินข้าวแล้วนอน
ได้ลีด
โอ้โห
มันเอาลานไปมันเอามาใหายพิษไอ้บ้าดัน
เอา
จะดูนี่มันเอาไอ้หมูยาวน่ะมาให้
อันนี้
อืม
ก็โอ้ยนั่งนี่ โรดโอยเลย
บอรถบัตรวัดเลย
เอาตรรถบารถหาขับรถ รถตัวเองไม่ล้างค่ะมาล้างมาล้างเกษตรพัฒนาเฮีย ไอ้ยะ
แล้วก็แกจะติดตาครับ
โอ้ เผื่อเท่าแก่จะติดตาโอ้โหโอ้โห ปฏิโท ดูสิ ดูแท็ก
บัวเต้สาดเลยเลย รีบเลย
ทำ อย่างนี้ ตอนเช้า ต้อง โรคหมดแล้วการตื่น
วันนี้มันไม่ได้
ใช่ มันหาไว้ไกลเท่
โอ้โห วันนะวันนะโอ้โห เสร็จออกให้เขาอีกต่างหากวันนะโอ้ วี ไอ พี ขนาดเด้อค่ะ หัวหน้าจรอยได้มาเซ็ตให้นี่ว่าธรรมดาเด้อโหเอ้ยเป็นบุญดากเด้อนี่เธอได้ ได้ได้นั่งที่หัวหน้าเซ็ตเบาะให้นี่โห เออ โอ้ย
จ้ารถยังได้เลี้ยงได้ไงเดี๋ยว
ไหน
รถรถเจ้าของบ่บ่บ่เซ็ตบ่ถูบ่จวดบ่จาดเด้
อยู่กับเท่าแกนู่นมาเท่าแกนู่นกับมันน่าสาวใจเนาะถึงบ้านท่านนี่จะต้องเข้าใจเท่าแกจะ
โอ้ยรถเขา
วันนี้มีกรรมมันไปทางไหนมันก็วนเวียน
คนมีกรรม
ไปทางนู้นเท่าแกเอาใจ
ไปเกี่ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาล้าง มันดูดีนี่
เดี๋ยวก็บอกว่าอะไรรถราคาตั้งเป็นล้าน
ทำไมไม่เช็ดไม่ถูนี่
ใจเชียร์ถ่ายเกาะจังนิดนะ
โอ้ย ถ้าคนเขาจริงใจทำนะเขาไม่บ่นด้วยดอกหัวหน้าอย่าบ่นดิ อืม
มือกระตู้เราเลิกเลย
อืมลองจะได้คืออะไร
ทีนี้
ไอ้ยะ ภาษาเขมรมาละคำ ลองเจร โอ้อีแม่ใส่แมงนี่
ใส่
โอ้
เอานั่นเดี๋ยวอยู่
ได้ไหม
ลืม
ในตู้ในถังนั่นดิ
ลืมดูเลยนั่น
ได้ไหม
ได้ไหมแม่
มันชาได้สี่ขีดประมาณได้สองขีด
โอ้ก็พอได้ได้กินได้ไรอยู่เลยเนาะ
เออก็จะได้
โอ้ อันนี้ อันนี้ใส่อยู่ใช่ไหมนี่ใส่ใส่อันใหม่
ติด
อันนู้นนู่นลืดเหรอ
นะ ก็นู่นหรือ นู่นจะไหน
เฮ้ย อืม อืม
จอย โอ้วิลวิลวิลอันนี้เลย
ดู วิลนานู่นอนุดอลใดนู่น ดังโครมดังโครม
แควแคว
ดักโรมตูดิ เลิกลึก ดักลึก อ๋อที่
หัว
ตั้งอันนี้ตั้ง
หัวหน้ามาสั่งเองเลยเหรอ โอ้โห
กี่วางไอ้ด้วยหนู
เกี่ยววางให้เลยหนู
ฮะ
คือตัวนะ
อ๋อ <laughs> เออ
พอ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  พอ แย่เลย ฮะ
โอเค เรียบร้อย นี่ตั้งสายพานนะ ว้ายเปื้อนนะ
เคยขายซื้อเบียร์นะ ฮะเคยขายซื้อเบียร์เนี่ยนี่เล็กหน่อย เออ
ได้เนาะ
<laughs>
วันนี้เล็กแต่เล็กแต่นะคือซับพ่อนี่เคยยิง
โอ้โห หัวหน้าจร๊ยผู้รู้จริงๆนะนี่ เออ มาถึงก็ตินั่นตินี่ พ่อใหญ่จนเลยทำไม่ถูกแล้วหนูพ่อใหญ่ <laughs> โอ้หัวหน้าจร๊ย อ่ะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา เราจะต้องช่วยคุณตาดูนะคะ ว่ามีส่วนไหนที่เราต้องปรับแต่ง เพราะว่ามันเราต้องด, ดูแล เครื่องของเราก่อนเพราะว่าไม่งั้นมัน เตรียมพร้อมน่ะ พอถึงเดี๋ยวเวลาเกี่ยวถึงจริงๆอ่ะมันจะไม่ไม่ทันเขา มันสิเรียนบ่ทันเงินนะบอกง่ายๆเด้อพี่น้องค่ะอ้าวนี่ละเดี๋ยวเปิดโอกาสให้เขาเฮ็ดไปเนาะมื้อนี้ก็ทักทายกันยามเช้าๆแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะแล้วจังพบพ้อกันใหม่ฮักและคิดฮอด เอฟ ซี ของเจ้ผึ้งสุขูสุคนเด้อค่ะโชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ